เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ณ ห้องเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ 2 ชั้น 3 อาคารเรียนรวมสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น เป็นผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏในครั้งที่ 2 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เกียรติเป็นประธานการประชุม โดยในภาคเช้าเป็นการประชุมชี้แจงและรับฟังความคิดเห็นในเรื่องแผนงานยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยสำนักงบประมาณ โครงการจัดทำระบบบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสู่การพัฒนาท้องถิ่น โดยสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม การประเมินโครงการตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยมหาวิทยาลัยบูรพา ความก้าวหน้าของการดำเนินโครงการสร้างรูปแบบร่วมการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูฐานสมรรถนะ มหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยประธานสภาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ โครงการพัฒนาแบบทดสอบมาตรฐานคุณลักษณะวิศวกรสังคม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คณิสรา ทันสุนทรสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จากนั้นในเวลา 11:45 น.เป็นการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏในครั้งที่ 2 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาการดำเนินการในการขับเคลื่อนงานวิจัย แหล่งทุน หน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือภูมาภายใต้โครงการทัดภูมิ การพิจารณาหลักสูตรการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสู่การเป็นนักจัดการ งานวิจัยเชิงพื้นที่ การพิจารณาการลงนามความร่วมมือระหว่างเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏกับแซมฮุสตันสเตทยูนิเวอร์ซิตี้ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย